สวัสดีค่ะ ไทยมุก การศึกษาแบบเปิดเพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิต ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การเรียนออนไลน์ รายวิชา การเริ่มต้นเป็นผู้ประกอบการรายใหม่ค่ะ ซึ่งเป็นวิชาที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนระดับปริญญาตรี และบุคคลที่สนใจได้รับความรู้เกี่ยวกับการเริ่มต้นเป็นผู้ประกอบการที่ดีค่ะ ในวันนี้เราจะมาพบกับดอกเตอร์เบญจวรรณ สลิงคาร อาจารย์ประจำคณะบริหารธุรกิจ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ที่จะมาพูดคุยกับเราเกี่ยวกับการเริ่มต้นประกอบธุรกิจค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
การที่บุคคลหรือกลุ่มคนนะคะ จะเริ่มต้นเป็นผู้ประกอบการ คงจะมีคำถามเกิดขึ้นมากมายเลยใช่ไหมคะว่า เอ๊ะ เราจะเริ่มต้นจากจุดไหนก่อนดี ตรงนี้ค่ะ อยากให้อาจารย์ช่วยแนะนำสักนิดนะคะว่าการประกอบธุรกิจเนี่ยเราสามารถเริ่มต้นได้กี่วิธีมีอะไรบ้างคะอาจารย์
ค่ะ จริงๆแล้วจะถามว่าจากจุดไหนก่อนอันนี้ อันนี้ตอบไม่ได้แต่เราต้องดูความพร้อมในด้านในหลายๆประเด็นนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินทุน เป็นเรื่องของแรงงาน
อืม ค่ะ
เป็นเรื่องของจำนวนคน
ค่ะ
อันนี้เป็นองค์ประกอบปัจจัยที่จะทำในเรื่องของกำลังของเราด้วย
ค่ะ
ที่เราสามารถเข้าบริหารจัดการยังไงได้ เพราะฉะนั้นถามว่าจะเริ่มได้กี่วิธี
ค่ะ ค่ะ
ตามที่สรุปในในภาคการดำเนินธุรกิจตอนนี้นะคะ
ค่ะ
ก็จะมีมาเทรนมาแรงมาก สตาร์ทอัพ ค่ะสตาร์ทอัพ
อ๋อ
ก็คือการเริ่มธุรกิจใหม่ค่ะ
อืม
การเริ่มธุรกิจใหม่โดยเริ่มจากตัวเราเลย
อืมยังไงคะอาจารย์
นะคะ ก็หมายถึงว่าเป็นสิ่งที่เราจะต้องมองปัจจัยในหลายๆด้านนะคะ ที่จะเหมือนกับเรานับหนึ่งอะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ อาจจะมีในส่วนประเด็นแรกเลย เรามีในส่วนของการเลือกที่ตั้ง
ค่ะ
เราจะมองถึงการที่เราจะมองเรื่องที่ตั้งนะคะ มองเรื่องของความชำนาญนะคะ ว่าเรามีปัจจัยตรงนี้ไหมนะคะ
ค่ะ
มีในส่วนของการนำผลิตภัณฑ์ใหม่ๆเข้ามา
อืม
มาขายในท้องตลาด ซึ่งยังไม่มีใคร ถือว่าเป็นการเริ่มต้นธุรกิจเจ้าแรกที่บอกว่าเจ้าแรก
อ๋อ อ๋อ
นั่นแหละค่ะ
ที่ว่าเรียกว่าสตาร์ตอัป
สตาร์ทอัพใช่ค่ะเป็นเรื่องของตลาดที่เราคิดว่าเจ้าของธุรกิจเนี่ยสามารถ
อืม
ถ้าเราเป็นเจ้าของธุรกิจเราสามารถประเมินศักยภาพทางธุรกิจตรงนั้นได้ก่อนคนอื่นเขา
ค่ะ อืม ค่ะ
นะคะ อันนี้จะเป็นเรื่องของการที่ไม่มองถึงอดีตว่าเราเคยทำอะไรยังไงมาไม่ต้อง เอาเป็นว่าวันนี้เราอยากจะเริ่มใหม่
ค่ะ ค่ะ
คำว่าใหม่คืออาจจะเป็น new ในหลายๆด้านนะคะ ซึ่งประเด็นตรงนี้ก็เป็นวิธีการหนึ่ง นะคะ แต่อาจจะเป็นเรื่องที่ยังขาดก็ต้องไปเพิ่มเติมกันนะคะก็คนใหม่ทำใหม่ แต่ประสบการณ์อาจจะมีมีบ้างในบางส่วน
ค่ะ
แต่สำหรับเท่าที่เห็นมาเด็กยุคใหม่
ค่ะ
เราก็จะพยายามสนับสนุนตรงส่วนนี้อยู่ค่ะ
อืม ค่ะ
ประเด็นที่สองในรูปแบบวิธีที่สอง
ค่ะ
ค่ะ ก็จะเป็นลักษณะของการ เขาเรียกว่า buy out buy out ก็คือการ
คืออะไรคะ?
take over
อ๋อ
อ่าเรียกอีกอย่างหนึ่งถ้าภาษาไทยก็อาจจะบอกว่าเอาเอาเอาคำที่เป็นวิชาการก่อนนะคะคือการซื้อกิจการที่มีอยู่แล้วอ่าแต่ถ้าพูดง่ายๆก็ไปไปเซ้งเขา
ค่ะ ค่ะๆ อืม ค่ะ
อ่าไปเซ้งเขา อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราเนี่ยทำได้ด้วยค่ะ
ค่ะ อืม
มันก็จะมีแต่แต่ก่อนจะทำได้มันก็มีวิธีการไม่ใช่แบบโอ้ยอยากทำไปเซ้งเขาดีกว่า
ค่ะ ค่ะ
หรือไปไปเทคโอเวอร์มา
อ๋อ
อันนี้อาจารย์อยากให้ข้อคิดนิดนึงว่า
ค่ะ ค่ะ
สิ่งที่เราจะไปเซ้งต้องดูอะไรบ้าง
นั่นสิคะ
ดูสาเหตุ
อ อืม
สาเหตุว่าทำไมเขาถึงอยากจะขายธุรกิจ
อืม
นะคะ มีปัจจัยอะไรบ้าง ธุรกิจนั้นมีเรื่องของสภาพคล่องกระแสเงินเป็นยังไงนะคะ
อืม
มีสภาพคล่องดีไม่ดีกระแสเงินสดเป็นยังไงนะคะ
อืม
มีปัญหาในส่วนของสุขภาพเจ้าของอาจจะมีปัญหาโอ้ถ้าเจ้าของมีปัญหาอันนั้นสบายสบายแต่ถ้าสภาพคล่องทางการเงินมีปัญหาอันนี้น่ากลัว
อืมค่ะ สใช่ อัน นั่นสิคะจะไม่กล้า เซ็ง
ใช่ไม่กล้าใช่ไหมคะ
ค่ะ
อันนี้ในส่วนของสาเหตุประเด็นที่หนึ่งที่เราจะต้องคิดก่อนจะ
ค่ะ
ซื้อกิจการนะคะประเด็นที่สองนะคะก็จะเป็นเรื่องของตัว
ค่ะ
Product หรือบริการนั้นนะคะถ้าเรามาดูแล้วเราคิดว่ามันสามารถขับเคลื่อนได้นะคะขับเคลื่อนได้ในเศรษฐกิจยุคปัจจุบัน
ค่ะ
หรือในอนาคตข้างหน้า
ค่ะ
หรือมีความต้องการจริงๆมันเป็นเรื่องของคำว่าแนวโน้มหรือเทรนด์ที่จะเข้ามาไม่ใช่แฟชั่นนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เทรนด์ก็คือความที่จะมีระยะช่วงเวลาที่ยาวในการบริโภคสินค้านั้นๆ
อืม
ก็น่าสนใจ ก็ต้องยอมเสี่ยงตรงจุดนั้นนะคะไม่ว่าจะปัจจัยส่วนที่เราดูสาเหตุตั้งแต่ตอนต้นนะคะซึ่งเราอาจจะพิจารณาเรื่องของลักษณะพิเศษของลูกค้าเข้ามาเป็นปัจจัยในการตัดสินใจว่าผู้บริโภคคือกลุ่มลูกค้าต้องการซื้อสินค้าหรือบริการตรงนั้นหรือไม่นะคะซึ่งตรงส่วนนี้ค่ะ
อืม อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราอาจจะมองในส่วนของปัจจัยเรื่องของกฎหมายหรือผังเมืองต่างๆมีข้อกำหนดไหมอันนี้ก็สำคัญนะคะส่วนฐานะทางการเงินประเด็นที่
อืม อืม ของ ของเรา
ของเราของของเขาสิของเขา
เอ่อ อ๋อ ของเขา
ในประเด็นที่สามที่จะให้พิจารณาว่ามันมีผลมีผลเขาอาจจะอยู่ในช่วงที่มันอาจจะคลอนแคลนไม่ไหวแล้วหรือมีภาวะการเงินที่ขัดสับสนเราจะไปเทคหรือเราจะไปซื้อต่อ
อ๋อ อืม อ๋อ อ๋อ ค่ะ
บางที image หรือภาพลักษณ์
อืม
ของ ของคนที่เราสมมติว่าเราทำแล้วแบงก์มองแล้วว่าธุรกิจนี้ไม่ work ละแบงก์ก็อาจจะเครดิตตรงนี้เสีย
ค่ะ
เราอาจจะไปซื้อกิจการมา
อ๋อ
แต่ถ้าเรามีกำลังเงินจะไม่มีปัญหาเพราะเราอาจจะ take แล้วก็ re ใหม่หมดได้นะคะ
อ๋อคือเหมือนแบบ rebrand เลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ แล้วก็ในส่วนของสิ่งสำคัญอีกอย่างเมื่อเราตัดสินใจหรือปัจจัยเหล่านี้มันเราสามารถเคลียร์ได้
ค่ะ
สิ่งสำคัญคือต้องไปดูว่าอาคาร อุปกรณ์ต่างๆ หรือสินทรัพย์
ค่ะ
มันมีความเสื่อมมากน้อยขนาดไหน จะต้องมีการปรับปรุงต้องใช้เงินเยอะไหม
อืม
แล้วก็วิธีที่ดูแล้วน่าจะง่ายที่สุดในในวิธีการเริ่มต้น
ค่ะ
อันนี้วันนี้ก็มีมาเยอะเหมือนกัน
ค่ะ
จริงๆ มองในอีกรูปแบบหนึ่งแฟรนไชส์ก็จะเป็นการให้สัมปทานสิทธิ์นะคะ
ค่ะ
ตรงนี้ก็เพียงแค่เรามีเงิน
ค่ะ
นะคะ แล้วก็เลือกรูปแบบที่เราอยากจะดำเนินธุรกิจ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งวันนี้มี สอง รูปแบบนะคะ
ค่ะ
รูปแบบแรกเป็นเรื่องของรูปแบบการให้แฟรนไชส์ทางผลิตภัณฑ์หรือเครื่องหมายการค้า
ค่ะ
อย่างเดียว และที่เหลือเราก็มาดำเนินการเอง
ค่ะ
ส่วนอีกรูปแบบคือให้สิทธิ์ในรูปแบบของธุรกิจเลยค่ะ ตั้งแต่การบริหารจัดการตัวสินค้า
ค่ะ
ตัวผังของตัวอาคาร
ค่ะ
ค่ะ อย่างเช่นที่เห็นได้ชัดก็จะเป็น เซเว่นอีเลฟเว่น
เซเว่นอา
นะคะสำหรับประเด็นสุดท้ายนะคะในการที่จะเริ่มธุรกิจนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็จะเป็นในส่วนของการเรียกว่า take over family นะคะเป็นเรื่องของการทำธุรกิจครอบครัวที่มีการสืบทอดมาในแต่ละรุ่นนะคะ
อ๋อ อ๋อค่ะ ค่ะ
ซึ่งตรงส่วนนี้ก็เอาง่ายๆก็คือเหมือนเราโตมาในธุรกิจครอบครัว แล้วเราอาจจะไปศึกษาต่อ แล้วเรากลับมารับช่วงตรงนี้ต่อ
ค่ะ ทำต่ออ๋อ
อันนี้ก็เป็นวิธีการเริ่มต้นธุรกิจ ซึ่งในตอนเราเป็นวัยเด็กเราก็เห็นแค่คุณพ่อคุณตาคุณยายทำ
ค่ะ
ค่ะ อันนี้ทำให้เกิดไอเดียหรืออาจจะเปลี่ยนรูปแบบ
ค่ะ
แต่อาจจะฉีกแนวไปหน่อย
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะที่จะทำให้สามารถที่จะสืบสานในเรื่องของธุรกิจที่ทำมาในรุ่นต่อรุ่น
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
วันนี้เราก็ได้รับความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับการเริ่มต้นประกอบการธุรกิจเป็นอย่างมากเลยนะคะ ต้องขอขอบพระคุณดรเบญจวรรณ สลิงทานเป็นอย่างมาก ที่ได้เสียสละเวลามาให้ความรู้กับเราในวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่กับความรู้ดีๆในไทยมุก การศึกษาแบบเปิดเพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิต สวัสดีค่ะ